สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พาพามเที่ยวนะครับ ในช่องทางของ YouTube Channel นะครับ วันนี้เรามาที่ไหนครับ
ที่ Vana Nava หัวหิน
ใช่ ถูกต้องนะครับ แต่วันนี้เรามาพักที่โรงแรม Holiday Inn นะครับ
Holiday
ซึ่งโรงแรมนี้ก็จะอยู่ติดกับสวนน้ำเลยนะครับ
ไปว่ายน้ำกัน
ใช่ครับ เด็กคนนี้ตื่นเต้นมากนะครับ อุ้ย ใส่แว่นเลยครับ ถอดถอดแว่นหน่อยนะครับ
ใช่
ถอดแว่นให้หน่อยได้ไหมครับ
ไม่เอา
โอเคครับ
ใส่แบบนี้แหละเผื่อเผื่อลงน้ำจะได้ไม่เปียกแว่น
เหรอ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆเอ่อโรงแรม Holiday Inn นะครับ
โรงแรม
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่นะครับบรรยากาศของ
นะ วิ่งเข้าไป ไปดูซิมีอะไรบ้าง
ห้อง Sea View
ใช่มัน
ที่
โต๊ะ
จะเป็น sea view
โรงแรม Holiday Inn นะครับ
เป็นแบบนี้ด้วยนะ ก็คือห้องน้ำมันจะแบบเนี่ย เห็นไหม มีประตูปิดกั้นแล้วก็
เย่
ห้องน้ำเป็นสไตล์อะไรครับ
เปิดอย่างนี้
แม่ไอครับ
สไตล์อะไรเดีย สไตล์อะไรเดีย
สไตล์ Open the door ครับ
สะดวกใช้ค่ะ สะดวกใช้
ขอดูห้องน้ำ
ก็คือว่าถ้าวันไหนขี้เกียจใช่ไหมคะ ก็แบบชะโงกหน้าเข้าไปแล้วก็แปรงฟันแล้วนี้นะก็แปรงแปรงแปรงได้เลย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ได้เลย
ใช่ไหมครับพาม
ใช่ แล้วก็จริงๆตรงเนี้ยค่ะ
อุ้ยมีกระจกแต่งหน้าได้เหมือนในคลิปเลย
มีกระจก กระจกแต่งหน้าเลยเหรอครับ
มีกระจกแต่งหน้าได้
มีไดร์เป่าผมด้วยเหรอครับ
ได้เป่าผม
แล้วมีอะไรอีกครับ
มีผ้าขนหนูมีอะไรเป็นไฟนะ
ผ้าขนหนูก็มี โอ้โห โอเค ชอบไหมครับ
ไปไหนกันนะคะ
มีผ้าขนหนูมีอะไร
เราจะเปลี่ยนชุดไปไหนกันครับ
เราจะเปลี่ยนชุดไปไหนกันคะ
ไปสระว่ายน้ำกัน
ที่ไหนครับ ข้างชั้นบนใช่ไหม
ใช่ฉัน
อยากจะบอกแบบนี้ค่ะ อยากจะบอกว่า
มีกระจก
ลืม
จริงๆอะอยากจะบอกว่าถ้าถ้าสมมติว่าเราอะคือตอนเนี้ยเราอะเข้ามาเช็คอินตอนบ่ายสามเราก็เลยสามารถเข้ามาเปลี่ยนชุดในห้องได้ แต่จริงๆแล้วที่เนี่ยเขาเปิดให้เช็คอินบ่ายสามถ้าหากว่าเรามาถึงที่นี่ก่อนบ่ายสามใช่ไหมเราสามารถเช็คอินก่อนได้
มีแก้วด้วยนะ
ไม่ใช่เช็คอินสิพูดผิด
ก็คือสรุปว่า ถ้ามาถึงก่อนที่จะเข้าเช็คอินได้เนี่ย เราสามารถเล่นน้ำได้ก่อนนะครับ
ใช่จริงๆสามารถ
เข้าไปเล่นที่สวนน้ำได้ก่อนเลย เพราะว่าจะมาเอานาฬิกาตัว wristband ตัวนี้ครับ
ใช่ wristband
ใช่ครับ เอามาใช้ในการเข้าออกสวนน้ำนะครับ
ได้ตลอด
ได้ตลอดเลย
ตลอดเวลา
แต่ว่าห้องเนี่ยก็คือจะเข้าได้ตอนบ่ายสามโมง
สวยงามมากครับ
อ้าวแต่ฝั่งนี้เราไม่เห็นวานาเนาะ
ใช่แต่ว่าในในส่วนของวิวนะครับ ตรงนี้จะเป็น sea view ก็คือเขาเรียกอะไร ocean view นะ
Ocean view เป็นห้อง ocean view
ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวข้างนอกกันครับ ข้างหลังนะครับ ฝั่งตรงข้ามนั้นนะครับ ตรงไหน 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 ตรงนู้น โอเค ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าฝั่งตรงข้ามของถนนเส้นนั้นนะครับ คือตลาดซิคาด้านะครับ ตลาดนัดที่หัวหินนะครับ
ก็ วันนี้เรามาวันพฤหัสตลาดก็จะไม่มีนะครับดังนั้นคนที่มาวันช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ โรงแรมนี้ก็จะอยู่ใกล้กับตลาดซิคาด้า มากๆเลยนะครับ
เราก็จะมองไปเห็น วิวทะเลนะครับ แต่ว่าสวนน้ำจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงนี้ก็ได้บรรยากาศ มาหัวหินจริงๆนะครับ โอ้โห เปลี่ยนชุดแล้วเหรอครับ
ป๊าป๊า ใส่ใส่หมวกให้หน่อย
ใส่ลองใส่ดูให้หน่อยครับ
ใส่หมวก
ลองใส่เองหน่อยครับ แล้วไปดูกระจกเอา
โอ้ยสองพันห้าร้อยหกสิบสามข้อยทางสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สี่สองพันห้าร้อยหกสิบสามสามสองพันห้าร้อยโต๊ะโบด
ตอนนี้เข้ามาอยู่ในสวนน้ำ วานาแล้วนะครับ เดินมาจากโรงแรมแป๊บเดียวเองครับ ตอนนี้หาลูกอยู่ครับ หาลูกไม่เจอครับตอนนี้ ให้ดูบรรยากาศนะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอนะครับ ในการทำ YouTube ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ของเพจพาพามเที่ยวนะครับ ก็คือ น้องพามนะครับ ลูกชายของพวกเรานะครับ ก็ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ